Audio Jungle.
สวัสดีครับวิเคราะห์บอลวันนี้ครับวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับก็เลือกมาฝาก 3 คู่เน้นๆเหมือนเดิมครับแต่ว่าก่อนอื่นก็ฝากทุกท่านที่เข้ามาติดตามตอนนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่องของเราให้ด้วยนะครับส่วนท่านใดต้องการรับชมรายการมองอย่างเซียนย้อนหลังครับสามารถกดสมัครเป็นสมาชิกช่องได้เลยครับ ตัวแรกวันนี้เป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมคู่ระหว่างบอร์นมัธพบวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ลงสนามเวลา 22 นาฬิกาตรงเจ้าถิ่นบอร์นมัธมี 43 คะแนนจาก 25 นัดขณะที่วูล์ฟแฮมป์ตันมี 19 คะแนนจาก 25 นัด 5 เกมที่ผ่านมาบอร์นมัธชนะ 4 แพ้ 1 นะครับขณะที่วูล์ฟแฮมป์ตันชนะ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 ครับเจอกันนัดแรกเป็นบอร์นมัธบุกชนะวูฟได้ 4-2 นะครับวันนี้โจทย์ก็ให้เจ้าบ้านบอร์นมัธต้องยืนพื้นก่อน 1 ประตูครับดูแล้วยังมองว่ามีโอกาสชนะได้สูงเลยนะครับบอร์นมัธชั่วโมงนี้ฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมนะครับในบ้านแข็งแกร่งครับแล้ววันนี้ตัวผู้เล่นเนี่ยพร้อมด้วยนะครับขณะที่วูฟเองปัญหาคือเกมเยือนไม่ดีครับเพราะฉะนั้นโอกาสเจ้าถิ่นชนะมีสูงลุ้นเม็ด2ครับเชียร์ไปที่บอร์นมัธส่วนคู่ที่2ครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมคู่ระหว่างอิปสวิชพบท็อตแนมฮอสเปอร์ลงสนามเวลา 22 นาฬิกาตรงครับเจ้าถิ่นอิปสวิชก็อยู่ในโซนท้ายตารางนะครับมี 17 คะแนนจาก 25 นัดขณะที่สเปอร์กลางตารางครับ 30 คะแนนจาก 25 นัด 5 เกมที่ผ่านมาอิปสวิชชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับส่วนสเปอร์ชนะ 3 แล้วก็แพ้ไป 2 ครับเจอกันนัดที่ผ่านมาเป็นอิปสวิชบุกชนะสเปอร์ได้2-1 นะครับโจทย์วันนี้ให้ทีมเยือนสเปอร์นะครับต้องบุกมาบังคับชนะครับซึ่งก็ดูแล้วยังน่าเชียร์นะครับสเปอร์เนี่ยได้ขุมกำลังผู้เล่นหลักๆทยอยกลับมาพอสมควรครับและเชื่อว่าเกมคู่นี้เนี่ยรูปเกมน่าจะเปิดแน่นอนนะครับถ้าวัดกันที่ทีเด็ดที่ขาดยังมองไปที่สเปอร์นะครับที่เกมรุกดุดันกว่าครับน่าจะเบียดชนะไปได้เลือกเชียร์ไปที่สเปอร์ส่วนคู่ที่3เป็นศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเกมคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานพบเจนัว ลงสนามเวลา 2:45 น.ครับเจ้าถิ่นอินเตอร์นะครับลงสนามมา 25 นัดมี 54 คะแนนส่วนเจนัว 25 นัดมี 30 คะแนน 5 เกมที่ผ่านมาอินเตอร์ชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 ขณะที่เจนัวนะครับชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 เช่นเดียวกันนะครับเจอกันนัดแรกบ้านเจนัวจบด้วยการเสมอกัน2-2 ครับโจทย์วันนี้ให้ทางอินเตอร์ต้องบังคับชนะถึง 2 ประตูนะครับก็ดูจะมีความเสี่ยงเกินไปหน่อยนะครับคุณภาพทีมเนี่ยเหนือกว่าก็จริงครับแต่ฟอร์มการเล่นช่วงหลังเริ่ม drop ลงไปนะครับขณะที่เจนัวเนี่ยเป็นทีมเล็กแต่มาตรฐานการเล่นค่อนข้างสูงนะครับเป็นทีมเหนียวแน่นมีเกมโต้กลับที่อันตรายครับเพราะฉะนั้นน่าจะสู้ได้สูสีนะครับแพ้เต็มที่ก็ไม่ขาดครับคู่นี้เลือกไปที่เจนัวครับก็เป็นทั้ง3คู่ในวันนี้ที่มาฝากกันนะครับขอให้โชคดีทุกท่านครับพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่สวัสดีครับ